แห้ง พี่เดียวยิ้มแห้ง
โอ้ ดีใจอะไรขนาดนั้นคะน้อง อยู่บ้านกันนะคะ แม่ไปรับน้องก่อนนะ แม่ไปรับน้องก่อนนะคะ ไปไหม จ้าเอ๋เราไปไหนกันคะ เราจะไปไหนกันคะ ไปรับน้องกัน เราไปรับน้องกันนะคะ เด็กๆไปไหนกันคะ เด็กๆจะไปรับน้องเหรอคะ โอ้โห ไปด้วยกันนะคะ พี่เดียวน้องจะมาแล้วอ่าใบหมอนหลับไปแล้วนะคะ สโนไวท์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ้ยเอ้ยไม่วัน
ดูสิ พี่เดียวก็มา
มามาทุกคนเลย
<laughs> วันนี้มาครบเลย ไหนน้องซอยอยู่ไหนคะ
อ๋อ น้องยังไม่มาค่ะ
โอเคค่ะ
อยู่กับพี่
น้องมาแล้ว <laughs> มารีบเปิดเลย โอ้คิดถึงพี่เดียว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เดียวก็คิดถึงน้องครับ
พี่เดียวโดนเบียด
พี่เดียวดีใจ วันนี้พี่เดียวมาเซอร์ไพรส์น้อง พี่เดียวยิ้มเลยเนี่ย
พี่เดียว
โอ้โห <laughs> เฮ้ยเป็นไงครับ เจอพี่เดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
นอน นั่งเลย
อ๋อ นั่งเลย พี่เดียวดีใจได้เจอน้อง น้องดีใจไหมครับ
ดีใจครับ
พี่เดียวก็ดีใจ
ไม่วัน
เอาสโนไวท์ไปนั่งด้วยไหมคะ
เอาค่ะ
โอเคค่ะ อ่ะสโนไวท์อ่ะ อุ้มนะคะปึ๊บ โอ้สโนไวท์
ว้าว วันนี้ก็หอม
จะออกเดินทางแล้วค่ะ คาดเข็มขัดด้วยนะคะเด็กๆ
ไปพันยาย
ไปไหนคะ
ไปพันยายครับ
ยังไม่ถึงเวลาเลยค่ะ <laughs> คิดถึงยายเหรอคะ
จะไปไปวันสงกรานต์
โอเค
ผมจะไป
เดี๋ยวพี่เดียวดีใจใช่นั่นนะ
นอน เกี่ยว นี่พี่เกียวเกียว
อืมพี่เดียว วันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหมครับ
สนุกครับ
อืม
อันนี้สนุก
ฮะ
อันนี้